ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้สวยกิ๊บเหมือนใหม่เลย หน้าเตนท์ขายแสนกว่าครับ แต่คันนี้ขายเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ TOYOTA VIOS ตัว E ปี สองพันห้า เลยนะครับ คันนี้ สวยๆครับ สีสันเงาวิ้มเหมือนใหม่ รถบ้านนะครับเพิ่งใช้ได้แค่ สาม มือเท่านั้นเอง ไม่เคยแก๊ส เครื่องเดิมๆสดๆครับ หนึ่งจุดห้า VVTi เกียร์AUTO อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันด้วย เข็บซอกหลืบเดิมๆครับ คันหน้าเดิมๆบางๆ ห้องเครื่องใสกิ๊บบอดี้สวยมาก ไม่มีรอยชนครับช่วงล่างดีเงียบสนิทครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง แอร์เย็นด้วย ติดฟิล์มกรองแสงมาแล้วครับ กระจกไฟฟ้าทั้งคัน ล้อแม็ก มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยครับ กุญแจรีโมท ตัวรถสีบอลสวยเงางามรอบคันครับ ยางแม่แรงอุปกรณ์มีให้ครบนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบ คู่มือ book service ก็มีให้นะครับ พร้อมกับกุญแจนะครับ ครับสวยๆเลยทีเดียวครับ ไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆ คันนี้ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบภาษี หกหก คู่มือการใช้รถมีครบนะครับ คู่มือ book service นะครับ โดยรวมแล้วสมบูรณ์พร้อมใช้มากๆครับ รถเดิมๆโรงงานทั้งคันเลย สวยสะอาดทั้งภายนอกภายใน เบาะผ้าขนนุ่มๆ ฟูๆครับ สีสวยๆไม่ขาดไม่โทรม เกียร์AUTO หน้าต่างไฟฟ้า พร้อมใช้งานครับ เดิมทุกจุดพร้อมใช้แต่เข็บซอกหรือเดิมรีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถทดลองขับก็สายตรงเข้าไปได้นะครับ ห้องเครื่องห้องโดยสารสะอาดสวยงามรอบคันนะครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ